คิว คิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จัดงานเทศกาลละครครั้งที่ สอง บริษัท คิว คิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ได้จัดงานเทศกาลละครครั้งที่ สอง ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงละครเมอร์คิวรี มีการแสดงของเด็กๆในสังกัด ห้า เรื่อง ห้ารส และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตอาทิ มาตามหนูที Baby Summer Love มีดแกนแกน สองพันยี่สิบสาม ซูเปอร์มีมิโชว์ ไวอเฟรด คืนเฮสยิว และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ต Performing Artist Program นำทีมโดยน้องกันคณัฐบดินทร์ สิริวรพิทักษ์ นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงในสังกัด ที่ผ่านผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุด ยูริมิดแกรนโชว์มีเลิฟ แค่อยากบอกรัก รับบทตุ่นน้องชายอิงฟ้าวราหะค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นงานเปิดตัวบริษัท คิว คิว Entertainment ครับ แล้วก็ภายในงานนะครับจะมีโชว์เป็นละครเวทีของเด็กนักเรียน Q Studio ห้า เรื่องครับ แล้วก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของบริษัท คิว คิว Entertainment ครับ จะเป็นบริษัทที่รับผลิตงานโฆษณา เป็นงาน production นะครับ โฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศ รับผลิตงานซีรีส์ งานหนัง งานละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเห็นบอกว่ามี
ให้
partner ด้วยใช่ไหมคะให้พูดถึงงานนิดนึงค่ะว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้จัดงานเอ่อเทศกาลละครเวทีนะคะ ที่จัดโดยใช้เวทีจริงนะคะ แต่เดิมปีที่แล้วเนี่ยเราจัดที่ mini theater ของเราที่ Q Studio ค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราครบรอบ สาม ปี แล้วก็เรามีการเฉลิมฉลองเปิดบริษัทใหม่ คิว คิว Entertainment นะคะ ที่เอ่อเราทำเกี่ยวกับ Production House ผลิตสื่อโฆษณานะคะ เพลงแล้วก็ซีรีส์ด้วยค่ะ เราก็เลยจัดใหญ่ขึ้นมากัน
ได้ค่ะวันนี้มีกี่โชว์นะคะ
ทั้งหมดวันนี้มีห้าห้าโชว์
ให้ให้ให้คุณแอนพูดถึงให้ให้พูดถึงให้คุณแอนพูดถึงเรื่องโชว์
อ่าได้อ่างั้น
ค่ะก็วันนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า โชว์เป็นใน part ของละครเวทีนะคะ ที่เด็กๆก็ได้มีการฝึกฝนจริงๆแล้วฝึกฝนกันไม่นานเลยนะคะ ระยะเวลาแค่ สอง เดือนก็คือนับเป็นสัปดาห์ก็คือแค่ แปด สัปดาห์ก็ค่อนข้างซ้อมกันหนัก แล้วก็ มีมินิคอนเสิร์ตอีกนะคะ ที่เด็กๆได้ มีการมาลงเวทีกันเป็นครั้งแรกก็สำหรับวันนี้คุณครูก็รู้สึกประทับใจในความสามารถของเด็กๆทุกคนเพราะว่าการฝึกฝนของเราไม่ได้นานมากกับมาตรฐานขนาดนี้ที่เด็กๆทำออกมา ก็อยากจะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาเด็กๆต่อๆไปให้เก่งยิ่งๆขึ้นค่ะ ก็ยังไงก็อยากฝากเด็กๆเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่พี่ๆสื่อด้วยนะคะเผื่อคนไหนถูกตาต้องใจเห็นเด็กๆเรามีความสามารถนะคะ
ค่ะปกติ คิว คิว Entertainment แบบว่าต ของหนูแสดงเป็นอะไรยังไงไหนคะ
อ๋อวันนี้ได้รับรางวัล Popular Vote ของวันนี้
อ๋อ Popular Vote
พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ความรู้สึกนะครับก็เอ่อมินิคอนเสิร์ตเนี่ยปกติอ่ะเอ่อผมจะเป็นการแข่งเต้นเป็นซะส่วนใหญ่นะครับไม่เคยขึ้นมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้เลยและนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทุกคนเอ็นดูผมแล้วก็โหวตให้ผมได้ Popular Vote นะครับ
อนาคตเราใฝ่ฝันจะเข้าวงการบันเทิงอยากทำอะไรยังไงบ้างครับ
อืม ก็ผมอยากจะเป็นนักแสดงหรือไม่ก็เป็นเอ่อนักร้องเป็นเป็น band หรือว่าเป็นเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นนักร้องนักแสดงอะไรประมาณนี้ครับ
ปกติมีผลงานอยู่ไหมคะช่วงนี้มีผลงานอะไรโชว์สายตาประชาชนไปบ้างหรือยังคะ
แข่งเต้นอะไรอย่างเงี้ยอืมพวกงานแข่งเต้น
อืม ยังไม่มีครับยังไม่มีตอนนี้
แสดงว่าอันเนี้ยคือมาโชว์แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้
อา อา
Popular Vote ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ดีใจมากน้อยขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
ดีใจมากน้อยขนาดไหนคะ
โอ้ดีดีใจมากๆครับรู้สึกเอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ ผมผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจครับประทับใจมากๆที่ผมได้ขึ้นมา ได้ขึ้นมาร้องเพลงอะไรอย่างงี้
คุณครูล่ะคะวันนี้น้องๆโชว์ออกมาโอเคขนาดไหนคะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของ เอ่อระยะเวลาแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นระยะเวลาใน แปด ครั้งที่น้องๆทำคุณครูรู้สึกว่าคุณครูให้ให้เด็กประมาณสัก แปดสิบ แปดสิบห้า นะคะ แต่จริงๆ ถ้าแปดถ้าสมมุติว่าเป็นระยะแค่ แปด สัปดาห์จริงๆ อยากให้เด็กเต็มร้อยเลย แต่ว่าเด็กๆ ก็จะต้องมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกเพื่อ up level ให้ตัวเองเก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่โดยรวมวันนี้ก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ได้ใจคุณครูมากค่ะ
คุณคิวล่ะคะบริษัทของเรา คิวคิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ อะไรเงี้ยค่ะปกติแล้วดูแลด้านไหนหรือว่าจริงๆสามารถครอบคลุมทั้งวงการบันเทิงเลยคะ
ครับ ครับอ่าบริษัท คิว คิว Entertainment นะครับเกิดจากคิวมีอาชีพเป็นนักปั้นนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการนักแสดงทีนี้เนี่ยครับต่อยอดออกมาคือคิวก็เปิดสถาบัน Academy ของตัวเองแล้วก็มีลูกศิษย์ที่มีผลงานมีชื่อเสียงครับอย่างน้องการนะครับเมื่อตอนต้นปีก็เล่นซีรีส์กับพี่อิงฟ้าชาลอตครับเล่นรับบทเป็นน้องชายอิงฟ้าแล้วก็อ่าวันนี้ก็จะมีเด็กนักเรียนของคิวคนหนึ่งอะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวมี เด็กนักเรียนหลายคนที่ออดิชั่นผ่านค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีแล้วก็เป็น trainee ครับตอนนี้เป็นศิลปินฝึกหัดครับวันนี้มีน้องคนหนึ่งที่ต้องรีบเดินทางไปเพราะว่า คืนนี้เขาต้องบินไป train ที่ประเทศเกาหลีครับ
ค่ะ ให้น้องการพูดถึงซีรีส์ที่เล่นกับพี่อิงฟ้ากับพี่ชาลอตหน่อยว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นยังไงบ้างกับผลงานค่ะ
ได้ นะครับกระแสตอบรับถือว่าดีมากครับแล้วก็ผม happy มากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสองคนเพราะว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นกันเองกับผมมากครับก็อย่างพี่อิงฟ้าเองก็จะคอยมาคุยกับผมหยอกผมตลอดเวลาเลยครับแล้วก็อย่างพี่ชาลอตผมก็มีไปหยอกพี่เขาบ้างครับแล้วก็คอยช่วยเหลือกันตลอดครับผม
อนาคตในวงการบันเทิงเราฝันไหมคะว่าอยากทำอะไรอยากไปอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ความฝันก็อยากจะเป็นนักแสดงครับไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ แล้วก็ตอนตอนนี้นะครับก็มีกำลังจะมีผลงานใหม่ด้วยครับ
มีอะไรคะ
ก็ เดี๋ยวขอฝากนะครับติดตามซีรีส์กำลังจะเปิดกล้องนะครับผมเร็วๆนี้แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับ
เล่นเป็นอะไรคะ
เอ่อขออุบไว้ก่อนได้ไหมครับ
โอเค
ได้ครับ
ได้ค่ะพี่คิวล่ะคะเรา ประทับใจอะไรในการปั้นเด็กๆบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างยากเหมือนกันไหมคะสำหรับยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเด็กๆค่อนข้างจะมีการคาดหวัง ว่าจะต้องมีการ support ต้องมีความสามารถในการไปแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่ะเดี๋ยวขอขยับ ขอพูดถึงงานวันนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือว่างานวันนี้เกิดขึ้นมาจากการที่ว่าเมื่อตอนต้นปีอะครับ ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับอิงฟ้า แล้วก็ชาลอตแล้วก็บอลนวัตอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกประทับใจในความสามารถ แล้วก็อ่าคุณคุณอิงฟ้าครับพี่อิงฟ้าครับค่อนข้างเป็นกันเอง แล้วก็อ่าได้รับความนิยมจากแฟนคลับมีคนรักเยอะครับ แล้วก็อ่า เป็นแบบอย่างที่ดีของของเด็กนักเรียน แล้วคิวก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ามีคุณวัฒน์เป็นแบบอย่างในการทำ stage เพราะว่าคุณวัฒน์นะครับเขาปั้นนางงามปั้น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 นางแบบปั้นผู้หญิงเก่ง ใช่แล้วเขาต่อยอดจากนางงามมาเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคิวก็เลยอยากที่จะสร้างโอกาสให้เด็กๆ อยากสร้างเวทีให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้เด็กๆ รุ่นเล็ก ๆ จนถึงรุ่นวัยรุ่นนะครับได้มีโอกาส เวทีแสงสีเสียง
ค่ะของคิว
ครับ
คิว Entertainment ค่ะ รับสอนเด็กๆหรือว่ารับปั้นเด็กๆตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นัท
สี่ขวบค่ะสี่ขวบขึ้นไป ก็จะเห็นว่าวันนี้ที่มีโชว์ก็จะมีโชว์ของเด็กรุ่นคลาสสี่ถึงห้าขวบเป็นโชว์แรกซึ่งน่ารักมากค่ะ
แล้วสูงสุดตอนนี้ค่ะอายุเท่าไหร่
เอ่อก็จะประมาณเอ่อยี่สิบ
หรือว่าเรื่อยๆดาวเด่นของโรงเรียนมีไหมคะของ
ยี่สิบ
จะมีแล้วก็จะมีเด็กนักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป part ต่อไปก็จะให้เด็ก ๆ ที่มีผลงาน
ค่ะ
ครับมามาช่วยช่วยมาร่วมสัมภาษณ์
อนาคตข้างหน้าจะมีให้สื่อเห็นอีกไหมคะว่ารูปแบบในการโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับน้องๆของจนที่เห็นไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการดำเนินการแล้วก็มีวิธีการของการแบบปลุกปั้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ชัยพูดบ้างอ่ะพี่ชัยมาพูดคำถาม
นะคะ
พี่ชัยค่ะคำถามพี่ชัยแล้วค่ะ
คำถามนี้ คำถามพี่ชัยคำถามพี่ชัย
วันนี้พี่ชัย
พี่ชัยนะคะ
เป็นแม่เกรซใช่ไหมคะ
พี่ชัยขอออกตัวสักนิดนึงนะว่าจริงๆลุคของตัวเองไม่ใช่แบบนี้
โชว์ได้นะคะ
วันนี้วันนี้รับบทเป็นพ่อเกรซจากมาตาลดานะฮะก็เลยมาในลุคแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วพี่ชัยเป็นลุคแบบนี้นะขอบอกนะ <laughs> เป็นเป็นชายแท้เตะบอล <laughs> นะฮะก็คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยถือโอกาสพิเศษ จริงๆแล้ว support ในเรื่องของการดูแล makeup แล้วก็เป็นสไตลิสต์หรือว่าลุคของนักแสดงให้กับพี่คิวมานานมากๆแล้วฮะวันนี้เลยถือโอกาสพิเศษในการที่เปิดตัวเครื่องสำอางตัวเองด้วยนะฮะชื่อกับชื่อว่าชื่อตัวเองเลย ชื่อชัยเมคอัพนั่นเองฮะวันนี้มีที่อยากจะโชว์นะฮะเป็นคอนซีลเลอร์นะฮะคอนซีลเลอร์แล้วก็ อ่าเป็นแป้งพับด้วยนะฮะก็คือแป้งพับกับคอนซีลเลอร์นี่สำคัญกับนักแสดงมากๆเลย เพราะว่าสามารถที่จะแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ให้กับนักแสดงได้เป็นอย่างดี ในการที่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กล้องนะฮะเราต้องตรงนี้สำคัญมากๆเลย พี่ชัยเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ในบทบาทของนักแสดงก่อนนะฮะแล้วก็ทำเป็น product ขึ้นมาเพื่อที่กระจายสู่ชาวบ้านทั่วไปด้วยอะฮะ
กำลังจะถามเลยค่ะเพราะว่าเอ่อสินค้าหรือแบรนด์ของพี่ชัยค่ะตอบโจทย์สำหรับนักแสด งทั้งหมดเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือว่าเราน่าจะพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมคะกลางแจ้งแล้วก็บนเวทีแสงไฟค่อนข้างจะไม่เหมือนกัน
ถูกต้องฮะ เอาดีๆเลยคือตอบโจทย์ให้กับกลางแจ้งด้วยนะฮะเข้ากล้องด้วยตอบโจทย์ให้กับดาราไทยด้วยเป็นอย่างดีเพราะพี่ชัยคิดคิดค้นในสูตรออกมาเป็นแบบ undertone สำหรับผิวคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นอย่างน้องกันเนี่ยใช้ของพี่ชัยเมคอัพเป็นประจำเลยฮะเขามั่นใจมากๆเลยเวลาพี่ชัยลงผิวให้เขาอะฮะ
หน้าเนียนมากเลยน้องทุกคนเลยไหมคะวันนี้
ทุกคนเลยฮะวันนี้ที่มาแสดงวันนี้เนี่ยใช้ชัยเมคอัพหมดเลยฮะ
ค่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ดีมากเลยฮะตอนนี้คือมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะฮะส่วนใหญ่พี่ชัยจะเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีในส่วนของออฟไลน์เวลาที่เราไปทำเวิร์กช็อปให้กับแบบมีนักศึกษาด้วยนะฮะหรือว่าประชาชนทั่วไปด้วยเนี่ยพี่ชัยก็จะเอา product ของตัวเองเนี่ยไปนำเสนอด้วยนะฮะ แล้วก็มีทางออนไลน์นะฮะสามารถที่จะ search เข้าไปในทุกแพลตฟอร์มนะฮะ พิมพ์คำว่าชัยเมคอัพภาษาอังกฤษก็จะขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลยฮะ
ได้ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คิวคิวค่ะฝาก
อ่า
ได้ค่ะว่า
เชิญพี่คิวเลยค่ะ
ควรจะน้องๆถ้าสนใจอยากมาเรียนนี่ทำยังไงได้บ้างคะ
โอเคเดี๋ยวให้ให้พี่นัทพี่นัทพี่นัท
ช่องทางก็ได้ค่ะ
พี่นัทพูดถึงฝาก
ฝากนิดนึงค่ะสำหรับช่องทาง
มาตรงหน้าไมค์หน่อยได้
อ่ะพี่
นักเรียน
ไหมครับ
นัทมาหยิบ
ที่อยากมาเรียนครับ
อะไรนะ
นี่เนี่ยฝากครับเดี๋ยวฝากคำถาม
ฝากฝากนักเรียนที่อยากมาเรียนแล้วก็ช่องทางอะค่ะพี่นัทควรจะ
อ๋อ
ยังไงได้บ้างคะ
คือนักเรียนที่เด็กๆนะคะที่สนใจที่อยากจะพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะสามารถติดต่อกับเราได้ทางช่องทางไม่ว่า Facebook Inbox หรือว่า ดี เอ็ม เราโดยตรงได้เลยค่ะ
Facebook ชื่ออะไรคะ
Q Modeling ค่ะ
ค่ะ Instagram มีไหมคะ
คิวสตูดิโอหนึ่งเก้า
หรือว่า
Q Q Studio หนึ่งเก้าค่ะ
ได้ค่ะเออสถานที่ถ้าจะสมัครอะไรเงี้ยค่ะอยู่แถวไหนยังไงบ้าง
เราอยู่เสรีไทยค่ะอยู่ระหว่างซอยห้าสิบเก้าถึงหกสิบสองค่ะ
หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้าหกสิบเอ็ด
ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ดนะคะ
พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่เขาจะได้ไปตาม
ค่ะ เราอยู่เสรีไทยนะคะ
ค่ะ
อยู่ระหว่างซอยห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ดนะคะเป็นตึกออฟฟิศใหญ่เห็นชัดเจนมากมาแต่ไกลเลยนะคะว่าตัวคิวค่ะ
ได้ค่ะคุณครูมีอะไรอยากจะฝาก
ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆที่มีผลงานมาในเวทีพี่นัทอะไรเงี้ยต่อไปต่อไปซื้อต่อไป
น้องๆที่อยากมาเรียนไหมคะ
อ่ะอะไร
อันนี้อ่ะครูไก่ตอบตอบคำถามนี้ก่อน
พูดได้เลยค่ะ
อ่าอย่าอะไรนะคะขอคำถามอีกรอบหนึง
เอ่ออยากให้ฝากน้องๆที่อยากมาเรียนอะไรเงี้ยค่ะสนใจอย่างเงี้ยค่ะสามารถมาได้ไหมยังไงได้บ้างคะ
อ่าโอเคค่ะสำหรับเด็กๆที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่สถาบันของ Q Studio ได้เลยนะคะรับรองว่ากระบวนการสอนของเรานะคะทุกอย่างเราใส่ใจเด็กแล้วก็มีการเข้าใจเด็กแล้วก็พัฒนาเด็กให้ตรงกับศักยภาพที่เด็กๆได้มีมีดีอยู่แล้วหรือว่าที่ยังขาดเราก็จะสามารถส่งเสริมแล้วก็ผลักดันเด็กให้มีความสามารถแล้วก็เพิ่ม skill ได้ดียิ่งขึ้นค่ะก็จัดเต็มจัดหนักนะคะสอน detail ละเอียดมากก็ถ้ายังไงสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อที่ Q Studio ได้
พี่คิวค่ะฝากสุดท้ายค่ะ ฝากฝากอีกทีหนึงค่ะ
ครับก็ฝากอ่าช่องทางโชว์โซเชียลให้ติดตามนะครับอ่าอินสตาแกรมครับอ่า คิว สตูดิโอ หนึ่งเก้า แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Q Modeling ครับ
ค่ะพี่ชัยค่ะสุดท้ายเครื่องสำอาง
โอ้ยพี่ชัยนะ ไม่อยากฝากอะไรเลยฝากสองอย่างนี้นะน้องกันช่วยถือหน่อยฮะ อยากฝากคอนซีลเลอร์กับแป้งใช้เมคอัพนะฮะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะใครใช้แล้วรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ